Hello everyone สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 4/1 ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนเสริมออนไลน์ของโรงเรียนมหาไถ่ศึกษาบ้านดุงค่ะ ในชั่วโมงนี้พบกับคุณครูเมย์นะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษค่ะ วันนี้เราก็จะมาเรียนใน Unit ที่ 2 My Body ในเนื้อเรื่องการบรรยายลักษณะนะคะของคนแล้วก็สัตว์นะคะโครงสร้างรูปแบบนะคะจะเป็นยังไงนะคะ นักเรียนอยากรู้หรือยัง ถ้าอยากรู้แล้วเรามาพบกันเลยนะคะค่ะหนังสือที่เราใช้เรียนนะคะ ก็คือ New Express ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 4 นะคะวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับโครงสร้างบรรยายลักษณะนะคะ
Unit 2 My Body.
ก่อนที่เราจะเข้าไปสู่เนื้อหานะคะ เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ เกี่ยวกับ my body นะคะ
First try.
Number 1. Listen and say.
นักเรียนยังจำกันได้ไหมเอ่ยว่าส่วนประกอบต่างๆของร่างกายของเรามีอะไรบ้างนะคะ เรามาฟังแล้วก็พูดตามไปทีละคำเลยนะคะ
Hair.
Hair.
An eye.
An eye.
An ear.
An ear.
A nose.
A nose.
A mouth.
A mouth.
A neck.
A neck.
A hand.
A hand.
A finger.
A finger.
An arm.
An arm.
A leg.
A leg.
A foot.
A foot.
A toe.
A toe. เมื่อนักเรียนได้ฟังนะคะ แล้วก็อ่านตามคุณครูเมย์แล้ว นักเรียนนะคะจำคำศัพท์ได้ไหมคะว่าแต่ละคำมันมีความหมายว่าอย่างไร เรามาดูกันนะคะ A hair hair ก็คือผมนะคะ An eye นะคะ an eye ก็คือตานะคะ A hand นะคะ ถ้าเป็นเอกพจน์นะคะ รูปเอกพจน์นะคะ an eye ตาข้างเดียวเราก็ใช้คำว่า an นะคะ เพราะว่าข้างหน้าคำนามนะคะจะเป็นสระนะคะ a e I o u แล้วก็ใช้ an นะคะ ถ้าตาสองข้างเราก็ใช้คำว่า eyes เติม s เข้าไปนะคะต่อไป a hand มือนะคะ an arm an arm นะคะan arm ก็คือแขนนะคะ ต่อไปนะคะ
A leg.
A leg ก็คืออะไรคะ ขาต่อไป
A toe.
A toe ก็คือนิ้วเท้านะคะ
A foot.
A foot foot นี้ก็คือเท้าข้างเดียว ถ้าเราจะทำให้เป็นรูปพหูพจน์นะคะ มันจะเปลี่ยนรูปนะคะ เป็น feet นะคะ
A finger.
A finger แปลว่านิ้วมือนะคะ
A neck.
A neck นะคะ คอ
A mouth.
A mouth ก็คือปากนะคะ
An ear.
An ear ก็คือหู An ear เนี่ยคือเป็นรูปเอกพจน์ An ear หูข้างเดียว ถ้าหูสองข้างนะคะ หูเรามันมีสองข้างใช่ไหมคะ เราก็จะเติม s ให้ก็จะเป็น ears นะคะ สุดท้ายคือ
A nose.
A nose ก็คือจมูกนะคะ นักเรียนพอจะจำได้แล้วเนาะ ถ้าจำได้แล้วก็ฝึกทบทวนคำศัพท์นะคะ ให้คล่องฝึกสะกดคำนะคะ ให้เราเขียนจนชินเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เรามาดูนะคะเนื้อหาหรือว่ารูปประโยคของการบรรยายลักษณะนะ คะ
Study more.
Number 1. Listen and read.
ฟังแล้วก็อ่านนะคะ listen ฟัง and read and และ read อ่านฟังและอ่านนะคะ
Practice together.
Practice together ฝึกอ่านนะคะนักเรียนเห็นไหมเอ่ย
Look at the monkey.
Look at the monkey. Look at ครูเมย์ใช้บ่อยๆคำนี้ Look at มองดูที่อะไรคะ ลิงตัวนี้เรามาดูสิคะว่าลิงตัวนี้มีรูปร่างลักษณะอย่างไร เราจะบรรยายแล้วก็เราจะพูดว่าอย่างไร มาดูประโยคแรกค่ะ
It has long arms.
It has long arm. It มันนะคะ มันเป็นรูปอะไรคะ pronoun ที่เป็นเอกพจน์นะคะ เพราะฉะนั้นเอกพจน์นะคะ เราก็จะใช้ has ตามด้วย has นะคะ ตามด้วย long ก็คือเป็นคำคุณศัพท์ แล้วก็ arm ก็คืออวัยวะก็คือแขนนะคะ มันมีอะไรคะ แขนยาว จริงไหมคะ ลิงมีแขนยาว จริงเนาะ
It has a long tail.
It has a long tail. มันมีหางที่ยาวนะคะ ลิงตัวนี้หางยาวมาก เห็นไหมเอ่ย
It doesn't have long legs.
ถ้าเราจะบรรยายว่าสัตว์ตัวนี้นะคะ ลิงตัวนี้ไม่มีลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะใช้ประโยคปฏิเสธเข้ามาช่วยนะคะ It เป็นเอกพจน์เราก็เลยใช้คำว่า does นะคะ does คู่กับเอกพจน์นะคะ เสมอเติม not เข้าไป does not นะคะ เป็นรูปเต็ม แต่ในที่นี้เขาใช้รูปย่อนะคะ ก็จะเป็น it doesn't have long legs นะคะ ลิงมีขาสองขา legs เราก็เลยเติม s นะคะ
It has short legs.
ลิงมันมีไม่มีขายาว แต่มันเป็นยังไงคะ It has short leg มันมีขาที่สั้น ต่อ ไปนะคะ
Look at the elephant.
ต่อไปเรามาดูที่ look at ดูที่ช้างตัวนี้นะคะ มองดูที่ช้างตัวนี้ แล้วบรรยายสิคะว่าช้างตัวนี้มันมีลักษณะอย่างไร
It has a long nose.
มันมีจมูกยาว
It has big ears.
เป็นยังไงอีกคะ Big ears หูยาวนะคะ ช้างมีหูสองหู ears เป็นพหูพจน์ก็เลยเติม s
It doesn't have big eyes.
It doesn't have big eye นะคะ มันไม่มีตาใหญ่ แสดงว่าตามัน
It has small eyes.
ถูกต้อง It has small eye ตามันเล็กนะคะ มันมีตาที่เล็ก จริงไหมคะ รูปช้างตัวนี้นักเรียนดูสิคะ เขาบอกว่า it has a long nose จมูกยาว It has big ear หูใหญ่นะคะ It doesn't have big eye มันไม่มีตาที่ใหญ่เลย ตามันเป็นยังไงคะช้างตัวนี้ It has small eye ตามันเล็กนะคะ
Look at Jim.
Look at Jim มองดูที่ผู้ชายคนนี้ ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าจิมนะคะ จิมมีลักษณะอย่างไร
He has small ears.
He has small ear หูเล็ก ผู้ชายคนนี้หูเล็ก
He has a big mouth.
Big mouth. He has a big mouth. มีปากที่ใหญ่
He doesn't have long hair.
เขาไม่มีผมยาวแสดงว่าผมเขา
He has short hair.
He has short hair แสดงว่าผมเขาสั้นนะคะ ต่อไปจะเป็นรูปอะไรเอ่ย เป็นรูปผู้หญิงนะคะ คนนี้ชื่อ
Look at Jenny.
ลูกเจนนี่ เจนนี่แบ็คพิงหรือเปล่านะคะ ใช่ไหมเอ่ยนะ
She has a big nose.
She has a big nose เขามีจมูกที่ใหญ่
She has long legs.
Has long ขายาวนะคะ หล่อนมีขายาว
She doesn't have short hair.
หล่อนไม่มีผมที่ยาวหล่อนไม่มีผมที่สั้นแสดงว่าผมเจนนี่เป็นยังไง
She has long hair.
She has long hair เจนนี่เนี่ยเขามีผมที่ยาวนะคะ เรามาดูรูปประโยคที่ใช้บอกอวัยวะต่างๆของบุคคลนะคะ ที่เราได้พบนะคะ ที่เราได้ดูลิง ดูช้าง ดูผู้ชายและดูผู้หญิงนะคะ ว่ามีลักษณะใดแล้วก็ไม่มีลักษณะเช่นใดนะคะ เรามาดูรูปโครงสร้างประโยคกันนะคะ เขาบอกว่าถ้าต้องการบอกว่าตนเองมีส่วนต่างๆของร่างกายที่มีลักษณะแบบนี้เช่นนี้นะคะ โครงสร้างประโยคที่ได้นะคะจากที่เราได้สังเกตนะคะ ก็จะได้ว่า I นะคะ I นี่เป็นรูปของพหูพจน์ เราก็ต้องตามด้วย have เสมอนะคะ I have ตามด้วยคำคุณศัพท์นะคะ คำคุณศัพท์อย่างเช่น long short big อะไรอีกคะ small ใช่ไหมคะ ที่เราเห็นในภาพนะคะ จากประโยคที่เราได้ดูจากภาพที่เราได้สังเกตนะคะ ตามด้วยอวัยวะนะคะ Example I have a long hair. I have a long hair. Long ก็เป็นคำคุณศัพท์นะคะ ตามด้วย hair ก็คือผม ฉันมีผมยาว ต่อไปถ้านักเรียนนะคะไม่อยากพูดว่าฉันมีอวัยวะแบบฉันมีลักษณะแบบนี้นะคะ เราต้องการที่จะบอกว่าตนเองไม่มีส่วนต่างๆของร่างกายที่มีลักษณะแบบนี้ จะพูดว่าอย่างไร มาดูรูปประโยคกันค่ะ I บวกด้วย don't have don't นะคะคำนี้นะคะพหูพจน์ตามด้วย do เป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ก็ตามด้วย not do not นะคะ แต่ในที่นี้เราใช้รูปย่อนะคะ ก็เลยเป็น don't นะคะ I don't have บวกด้วยคุณศัพท์นะคะ แล้วก็ตามด้วยอวัยวะ Example I don't have short hair. ฉันไม่มีผมสั้นนะคะ ฉันไม่มีผมสั้น แสดงว่าผมเขาเป็นยังไงคะ เขาก็เลยบอกว่าฉันไม่มีผมสั้นนะคะ แสดงว่าผมของเขายาวนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรูปประโยคนะคะ ที่อธิบายว่าร่างกายของเรามีลักษณะเช่นไร และเป็นรูปประโยคโครงสร้างที่บรรยายว่าตนเองไม่มีส่วนประกอบอะไรนะคะ ต่อไปเรามาดูในรูปเอกพจน์กันบ้างนะคะ รูปเอกพจน์นะคะ ประธานก็คือ pronoun he she it นะคะ he she it นี้นะคะ เราก็จะตามด้วย has นะคะ เมื่อกี้เป็นพหูพจน์ I you we they พวกนี้จะตามด้วย have แต่ถ้าเป็นเอกพจน์ he she it เราจะตามด้วย has บวกด้วยคำคุณศัพท์ แล้วก็อวัยวะนะคะ Example He has big nose เขามีจมูกใหญ่ She has big nose เขาผู้หญิงมีจมูกใหญ่ It has big nose มันมีจมูกใหญ่นะคะ ถ้าต้องการบอกว่าเขาผู้หญิงมันไม่มีส่วนต่างๆของร่างกายเหมือนกันค่ะ ใช้ในรูปปฏิเสธนะคะเอกพจน์เราจะตามด้วย does นะคะ แล้วในรูปปฏิเสธก็ตามด้วย not does not ตัวย่อนะคะ จะอ่านว่า doesn't He doesn't have ตามด้วยคำคุณศัพท์ ตามด้วยอวัยวะร่างกายนะคะ She doesn't have แล้วก็ it doesn't have อะไรก็ว่ามา มาดูตัวอย่างกันดีกว่าค่ะ รูปประโยคนะคะ ตัวอย่าง He doesn't have small nose เขาไม่มีจมูกเล็กนะคะ She doesn't have small nose เขาผู้หญิงไม่มีจมูกเล็ก และ it doesn't have small nose นะคะ อันนี้คุณครูก็จะให้ดูรูปประโยคที่เป็นเอกพจน์นะคะ ที่มีลักษณะที่ต้องการจะบอกกับเป็นโครงสร้างที่ไม่ต้องการนะคะ บอกว่าไม่ได้มีลักษณะแบบนี้นะคะ He has long leg เขามีขายาวนะคะ He doesn't have short leg เขาไม่มีขาสั้นนะคะ She has a big nose หล่อนมีจมูกใหญ่ She doesn't have a small nose หล่อนไม่มีจมูกเล็ก It has big ears มันมีหูที่ใหญ่ It doesn't have small ear นะคะ มันไม่มีจมูก มันไม่มีหูที่เล็กนะคะ แสดงว่าหูมันใหญ่นะคะ ทีนี้นะคะคำศัพท์นะคะ อวัยวะนะคะของเราก็ยังใช้ในสำนวนได้เช่นกันนะคะ อยากรู้ไหมคะว่ามีสำนวนอะไรบ้าง เรามาดูนะคะ สำนวนที่เกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกายก็อย่างเช่นนะคะ I eat my mouth ฉันรับประทานด้วยปากของฉัน I see with my eye ฉันเห็นด้วยตาของฉัน I walk my leg ฉันเดินด้วยขาของฉันนะคะ รูปประโยคเขาก็จะแยกมาให้เรานะคะ ประธานบวกกริยาบวก which บวก my แล้วก็ตามด้วยอวัยวะนะคะ อันนี้ก็คือสำนวนที่ใช้เกี่ยวกับส่วนต่างๆของร่างกายนะคะ เรามาดูต่อกันเลยนะคะ ในภาษาอังกฤษนะคะ ในภาษาอังกฤษคำคุณศัพท์หรือ adjective ที่ใช้บอกลักษณะนะคะ เช่น short tall small อะไรอีกคะ big ใช่ไหมคะจะอยู่หน้าคำนามนะคะ จะอยู่หน้าคำนามเสมอนะ ถ้านะคะคำนามของเราเป็นอะไรอยู่หน้าคำนาม คำนามของเราก็จะมีอะไรคะอวัยวะนั่นเองนะคะ เช่น arm hair อะไรอย่างนี้นะคะ ถ้าคำนามเป็นเอกพจน์ที่คุณครูเมย์ได้อธิบายตอนต้นไปแล้วนะคะ จะมี a กับ an อยู่หน้าคำคุณศัพท์นะคะ เช่น a big ears อย่างนี้นะคะ ถ้าเป็นคำนามเอกพจน์นะคะ ถ้าในภาษาไทยนะคะ เราจะวางคำคุณศัพท์ไว้ข้างหลังคำนามนะคะ พวกใหญ่สูงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วางไว้นะคะ หลังคำนามนะคะ เราไม่ใหญ่หูอย่างนี้เราไม่ได้พูดนะคะใหญ่นี่เป็นคำคุณศัพท์ใช่ไหมคะ หูเป็นคำนาม ภาษาไทยเราไม่นิยมพูดว่าใหญ่หูนะคะ ภาษาไทยเราจะพูดว่าหูใหญ่อะไรอย่างนี้นะคะ แต่ภาษาอังกฤษนี่ไม่ใช่นะคะ ภาษาอังกฤษนี้เราจะวางไว้หน้าคำนามนะคะถ้าคำนามที่นะคะเป็นเอกพจน์นะคะเป็นคำนามที่มันเป็นเอกพจน์นะคะ จะวาง an ไว้หน้าคำนามที่เป็น eye arm ear เพราะว่าหน้าคำนามพวกนี้เป็นสระ a e I o u เราจะใช้คำว่า an นะคะ ที่คุณครูบอกไปแล้วนะคะ foot นะคะ ถ้าเป็นพหูพจน์จะเปลี่ยนรูปเป็น feet นะคะ อันนี้เราก็ได้เรียนแล้วนะคะ ตอนในชั้นประถมศึกษาปีที่ 2 การเปลี่ยนรูปเอกพจน์พหูพจน์นะคะ เรามาดูนะคะ Let list นะคะนักเรียน
Let's read.
อ่านนะคะ แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเนื้อเรื่องนะคะ
Can you read?
นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้าที่ 33 นะคะ หน้าที่ 33 ฟังแล้วก็อ่านตามกันนะคะ แล้วก็ลองสังเกตคำศัพท์ในประโยคในเนื้อเรื่องนะคะ เพื่อเราจะได้ทำกิจกรรมต่อไปนะคะอ่านทีละวรรคพร้อมกันนะคะ
Annie and Susie are sisters.
Annie and Susie are sisters.
Annie is 10 years old, and Susie is 8 years old.
Annie is 10 years old and Susie is 8 years old.
Annie is tall. She has blue eyes.
Annie is tall. She has blue eyes.
Susie isn't tall. She is short and chubby.
Susie isn't tall. She is short and chubby.
She has long black hair.
They have two rabbits.
She has long black hair. They have two rabbits.
The rabbits have long ears,
The rabbits have long ears,
short tails, and short legs.
Short tails and short legs.
They are cute.
They are cute นะคะอ่ะเดี๋ยวนะคะก่อนที่เรานะคะจะฝึกอ่าน เดี๋ยวเรามาดูสิคะว่าในเนื้อเรื่องนี้มีคำศัพท์อะไรกันบ้างคุณครูหาคำศัพท์มาให้รวบรวมคำศัพท์มาให้เพื่อว่านักเรียนจะได้แปลความหมายแล้วก็ทำแบบฝึกหัดต่อไปได้นะคะ เรามาดูกันเลยว่า vocabulary ที่คุณครูรวบรวมคำศัพท์มีคำว่าอะไร เป็นคำที่ง่ายๆที่นักเรียนเคยเจอแล้วนะคะจำกันได้ไหมคำแรก blue สีฟ้า eye ตา short สั้น เป็นคำคุณศัพท์นะคะ chubby อ้วนก็เป็นคำคุณศัพท์ long ยาวก็เป็นคำคุณศัพท์นะคะ black สีดำคำนาม hair ผมคำนาม rabbit กระต่ายนะคะคำนาม ears หูนะคะคำนาม tail หางคำนาม legs ขาคำนาม และ cute น่ารักนะคะ กระต่ายตัวนี้น่ารัก เป็นยังไงบ้างคะ เป็นคำศัพท์ vocabulary ที่นักเรียนนะคะ เคยเจอ เคยอ่าน เคยพูดออกเสียงกันแล้วนะคะ แล้วคำศัพท์พวกนี้เราก็จะเอามาแปลความหมายกันนะคะ ในเนื้อหาเมื่อกี้นี้นะคะAnnie and Susie นะคะ are sister นะคะ
Annie and Susie are sisters.
เป็นพี่น้องกันนะคะ เป็นพี่สาวน้องสาวกันนะคะ
Annie is 10 years old, and Susie is 8 years old.
แอนนี่นี่กี่ขวบเอ่ย10ใช่ไหมคะแอนนี่อายุ10ปี แต่ซูซี่นี่เป็นเท่าไหร่คะ8ปีแสดงว่าแอนนี่เป็นพี่ซูซี่เป็นน้องนะคะ
Annie is tall. She has blue eyes.
Annie is tall. Is แปลว่าเป็นอยู่คือแอนนี่เนี่ยเขามีเป็นยังไงคะ เขาสูง She has โครงสร้างประโยคบรรยายลักษณะนะคะ อันนี้ she has blue eye อันเนี้ยเนี่ยมีตาสีฟ้านะคะ แอนนี่เป็นพี่หรือน้องเอ่ยแอนนี่เป็นพี่นะคะ เรามาดูซูซี่ค่ะทีนี้
Susie isn't tall. She is short and chubby.
ซูซี่คือน้องใช่ไหมคะ น้องนี่นะไม่สูงแสดงว่าน้องเป็นยังไงคะ She is short เตี้ยนะคะ เตี้ยและ chubby chubby เตี้ยแล้วก็อ้วนนะคะ
She has long black hair. They have two rabbits.
ซูซี่นี้มีผมดำยาวนะคะ long black hair นะคะ long black hair ผมดำยาว และซูซี่ก็และเขาเนี่ย they have two rabbits และเขาก็มีอะไรคะ กระต่ายสองตัว เรามาดูโครงสร้างลักษณะของกระต่ายซิว่าเขาจะอธิบายกระต่ายว่าอย่างไร
The rabbits have long ears.
Rabbit มันเป็นยังไงเอ่ย Rabbit มี ear หู หูที่เป็นยังไง long ยาว
Short tails and short legs.
Short tail and short leg มีหางที่สั้นและขาที่สั้นนะคะ short tail and short leg.
They are cute.
They are cute นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ฝึกอ่านนะคะ จนคล่องเลย Annie and Susie are sister. Annie is 10 years old and Susie is 8 years old. Annie is tall. She has blue eyes. Susie isn't tall. She is short and chubby. She has long black hair. They have two rabbits. The rabbits have long ears, short tails and short legs. They are cute นะคะ คุณครูอยากให้นักเรียนนะคะ ตัวไหนมี S ออก S ให้ชัดเจน ตัวไหนมีตัว T ออก T ให้ชัดเจน ตัว K ออก K ให้ชัดเจนนะคะ T เถอะนะคะ K คือนะ นักเรียนดูแล้วก็ฟังอ่านตาม แล้วก็แปลความหมายนะคะ แบบนี้ไปทีละวรรคนักเรียนก็จะสามารถที่จะอ่านประโยคแล้วก็แปลเนื้อหาได้นะคะ เมื่อนักเรียนอ่านจนคล่องแล้ว คุณครูก็อยากให้นักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดนะคะ How well did you read ในหนังสือหน้า 33 นะคะคำศัพท์อันนี้นักเรียนก็ไปทบทวนนะคะ เพื่อว่านักเรียนจะได้ตอบคำถามในหน้า 33 ได้นะคะแบบฝึกหัดนะคะ How well did you read นะคะ อ่านแล้วก็ตอบคำถามมีแค่ 4 ข้อแค่นั้นนะคะ ไม่ยาก Number one, Annie and Susie are อันนี้อยู่บรรทัดแรกเลย Annie and Susie are อะไรนักเรียนไปดูเนื้อเรื่องแล้วก็นำคำตอบมาเขียนนะคะ Number two, Annie doesn't have brown eye นะคะ Annie ไม่ได้มีตาสีฟ้านะคะ แสดงว่า she has Annie ตาสีอะไรเอ่ย โอ้ยง่ายมากเลยนะคะนักเรียน Number three, Susie isn't tall. Susie ไม่ได้สูงแสดงว่า she is dot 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 and dot dot dot. Number four, the rabbits have long The rabbit มีอะไรที่ long คะที่ยาว dot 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 short dot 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 and short dot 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 แล้วก็มีอะไรที่สั้นแล้วก็สั้นนะคะ ง่ายมาก 4 ข้อแค่นั้นคุณครูก็อยากฝากให้นักเรียนอ่านนะคะ แล้วก็ไปทบทวนเนื้อหาแปลเนื้อหาแล้วก็นำคำตอบมาเขียนใส่นิดง่ายนิดเดียวใช่ไหมคะเป็นยังไงบ้างเอ่ยนะคะ โครงสร้างประโยคนะ การบรรยายลักษณะไม่ยากใช่ไหมคะ โครงสร้างประโยคการบรรยายลักษณะง่ายๆแค่นั้นเอง ประธาน I you we they ถ้าเป็นเอกพจน์ he she it นะคะ เราก็จะตามด้วย has ตามด้วยคำคุณศัพท์นะคะ แล้วก็ตามด้วยอวัยวะ คำคุณศัพท์มีอะไรคะ มี long short big มีอะไรอีกคะจำได้ไหมเอ่ยนะคะ small นะคะคำคุณศัพท์แล้วก็ตามด้วยคำนามนะคะ ที่เป็นอวัยวะนะคะ จมูก nose eyes ears นะคะ mouth hair นะคะ นักเรียนกลับไปทบทวนเนื้อหานะคะ ถ้าเป็นพหูพจน์เป็นยังไงคะพหูพจน์ถ้าประธานเป็นพหูพจน์ I ต้องคู่กับ have นะคะพหูพจน์นะคะ ก็ตามด้วย have นะคะ แล้วก็ตามด้วยคำคุณศัพท์ adjective แล้วก็ตามด้วย body ก็คืออวัยวะนั่นเองนะคะ ง่ายนิดเดียวเองนะคะ ถ้าจะเป็นโครงสร้างที่ไม่ต้องการที่จะบอกว่าไม่มีลักษณะแบบนี้เป็นรูปประโยคปฏิเสธนะคะ ถ้าเป็นเอกพจน์ he doesn't have นะคะ ใช้ doesn't นะคะ does บวก not บวก have นะคะ แต่ถ้าเป็นพหูพจน์นะคะ I have ขอโทษค่ะ I don't have นะคะ ก็จะใช้คำว่า do not หรือว่า don't นะคะ ตามด้วย have ตามด้วยคำคุณศัพท์ แล้วก็ตามด้วยอวัยวะหรือว่า my body นั่นเองนะคะ เป็นยังไงคะนักเรียนพอที่จะเข้าใจนะคะ โครงสร้างบรรยายลักษณะของสัตว์หรือว่าของคนแล้วหรือยัง ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจวันนี้นักเรียนก็ลองนะคะ สังเกตน้องสังเกตพี่หรือว่าสังเกตน้องสุนัขน้องแมวของพวกหนูนะคะ หรือว่าคุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายที่อยู่บ้าน แล้วก็ฝึกพูดนะคะ หัดฝึกพูดประโยคที่คุณครูเมย์ได้สอนไปนะคะก่อนที่จะจากกันไปนะคะ คุณครูเมย์ก็มีเพลงนะคะ สนุกๆให้นักเรียนฟังนะคะ เกี่ยวกับ My Body นะคะ พบกับคุณครูเมย์ใหม่นะคะ ในชั่วโมงหน้านะคะ ในชั่วโมงอีกพรุ่งนี้นะคะ เราก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดกันนะคะ ว่านักเรียนที่ทำไปถูกไหมนะคะ ลองทำกันก่อนนะคะ แล้วจะรู้ว่านักเรียนทำได้ไหม เข้าใจมากน้อยแค่ไหนนะคะก่อนจากกันคุณครูเมย์ก็จะมีเพลงให้ฟังนะคะ เจอกันใหม่ในชั่วโมงหน้านะคะ บ๊ายบาย
English Sing Sing.
Body Song.
Yeah! Come on! Body song! <laughs>
Bop, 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 body, body, bop, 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 body, body, bop, bop.
Tap my eyes, tap my ears, tap my nose, tap my mouth. Tap, tap, tap my body. Bop, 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 everybody bop, bop.
Bop, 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 body, body, bop, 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 body, body, bop, bop. Shaking my head, shaking my shoulders, shaking my waist, shaking my hips, shaking, shaking, shaking my body. Bop, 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 everybody bop, bop. Bop, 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 body, body, bop, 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 body, body, bop, bop. Touching my arms, touching my hands, touching my legs, touching my feet, touching, touching, touching my body. Bop, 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 everybody bop, bop.
Yeah!
<laughs>
<laughs>
Let's listen.